สวยื่นศาลรัฐธรรมนูญให้สภาระงับพิจารณาแก้ไขรัฐธรรมนูญ สสเพื่อไทยเดือดขู่ฟ่ออย่าขวางการใช้อำนาจนิติบัญญัติส่วนปัญหาการทำหน้าที่ประธานนิคมนายกโยนวิปแก้ไขขณะที่ประชาธิปัตย์เดินเกมกดดันต่อ ดิ่งตึกสยองนักศึกษาหนุ่มประชดรักแฟนสาวหลังพบปันใจให้รุ่นพี่ก่อนส่งภาพซดยาล้างห้องน้ำผ่านไลน์ลาตายเป็นครั้งสุดท้าย รวบผู้คุมเรือนจำกาฬสินธุ์ลักลอบนำยาบ้าส่งให้นักโทษยึดของกลางได้สามร้อยแปดสิบเม็ดขณะที่ผู้บัญชาการเผยก่อนหน้านี้ตรวจปัสสาวะผู้ต้องหาพบสีม่วงเชื่อเกลือเป็นหนอนก่อนวางแผนลวงจับ มโหธรเทวีนางสงกรานต์ปีห้าหกสวยแต่ดุทรงพาหุรัตน์ทัดดอกสามหาวอาภรณ์แก้วนินรัตน์ภักษาหารเนื้อทรายหัดขวาทรงจักรหัดซ้ายทรงตรีศูลเสด็จสายญาติหลับเนตรมีนกยุงเป็นพาหนะ ตำรวจเมืองคอนไอเดียสุดเก๋ติดป้ายประกาศจับสามพ่อแม่ลูกทั่วเมืองเพื่อรับรางวัลตัวอย่างที่ดีบนท้องถนนหลังพบสวมหมวกนิรภัยทุกครั้งก่อนออกจากบ้าน เคี่ยวข่าวให้ข้น คนข่าวให้เข้ม กับ ข่าวข้น คนเนชั่น
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ข่าวข้นคนเนชั่นนะฮะ
ครับ
อ้าวคุณธีระ
อะไร ดีฮะดี
คุณธีระกำลังขำตอนที่บอกอะไรนะขู่ฟ่อขู่ฟ่อนะ
ขู่ฟ่อขู่ฟ่อนี่ใช้กับงูว่ะ
อะไร
อืม
ก็ใช่สิ
เออ
ก็เมื่อเมื่อกี้ข่าวเลยนะ
ข่าวยื่นให้ศาลรัฐธรรมนูญใช่ไหมฮะ
สส
เออขู่ฟ่อ
สสเพื่อไทยขู่ฟ่อ
สสขู่ห้องห้องอย่างนี้ได้ไหม
คือขู่อย่างเดียวก็พอไม่ต้องขู่ฟ่อใครเขียนลีดเนี่ย
อืม
ใครเขียนลีดขู่ฟ่อภาษาอะไรงงมากเลยขู่ฟ่อ นะฮะและเมื่อสักครู่นี้ก็วันนี้มีคำพยากรณ์นะครับเนื่องในวันสงกรานต์นะครับวันมหาสงกรานต์ทุกๆปีก็จะมีคำพยากรณ์ออกมาตามศาสตร์นะฮะซึ่งปีนี้ก็มีคำพยากรณ์ออกมาแล้วนะครับ
ครับ
ว่าวันมหาสงกรานต์ตรงกับวันอาทิตย์ สิบสี่ เมษายนนะครับ เวลา หนึ่งนาฬิกาห้าสิบแปดนาทีสี่สิบแปดวินาทีตรงกับเวลา สองนาฬิกาสิบหกนาทีสี่สิบแปดวินาทีเวลามาตรฐานประเทศไทยปัจจุบันนี่โอ้โหละเอียดมากนะฮะ นางสงกรานต์ปีนี้คือนางมโหธรเทวีนะฮะ ทรงพหุรัตน์ทัดดอกสามหาวดอกสามหาวคือผักตบชวา อาภรณ์แก้วนินรัตน์พักสาหาเนื้อทรายหัดขวาทรงจักรหัดซ้ายทรงตรีศูลนะครับเสด็จสายญาติหลับเนตรก็คือเสด็จสายญาตินอนหลับตามาเหนือหลังมยุราหรือว่าเหนือหลังนกยูงที่ท่านเห็นนะฮะ
ครับ
มีนกยูงเป็นพาหนะเกณฑ์พิรุณศาสตร์ปีนี้นะครับ เป็นอธิบดีฝนบันดาลให้ฝนตกหกร้อยหาตกในเขาจักรวาลสองร้อยสี่สิบหาตกในป่าหิมพานต์หนึ่งร้อยแปดสิบหาตกในมหาสมุทรหนึ่งร้อยยี่สิบหาตกในโลกมนุษย์หกสิบหา สองร้อยสี่สิบบวกหนึ่งร้อยแปดสิบบวกหนึ่งร้อยยี่สิบหกโอ้พอดีเลยหกร้อยหา
อือฮึ
นะฮะน้อยสุดก็คือตกในโลกมนุษย์มีหน้า ร้อนตับจะแตกนะฮะ
ครับ
คมได้ถูกต้องเลยนะฮะตกในเขาจักรวาลนี่สองร้อยสี่สิบมากสุดเลยนะฮะตกในป่าหิมพานต์หนึ่งร้อยแปดสิบหาตกในมหาสมุทรหนึ่งร้อยยี่สิบหาตกในโลกมนุษย์เพียงแค่หกสิบหานะครับ
อืม
เกณฑ์ธาราธิคุณชื่ออาโปธาตุน้ำน้ำมากน้ำท่วม นี่ฉะนั้นถ้าคุณธีระอยากจะได้ฝนชุ่มฉ่ำก็เชิญไปที่ ป่าหิมพานต์ก็ได้ตอนนั้นมีหนึ่งร้อยแปดสิบห้า เดินทางไปเลยนะฮะ
หนึ่งหนึ่งหาด้วยว่าเท่าไหร่
เกณฑ์นาคราชให้น้ำปีมะเสงนาคราชให้น้ำหนึ่งตัวทำนายว่าฝนต้นปีมาก กลางปีงามแต่ปลายปีน้อยเกณฑ์ธัญญาหารชื่อปาปะข้าวกล้าในไร่นาจะได้หนึ่งส่วนเสียสิบส่วนคนทั้งหลายจะตกทุกข์ได้ยากลำบากแค้นเพราะกันดารอาหารบ้างจะชิบหายเป็นอันมากแลวันเถลิงศกตรงกับวันอังคารที่สิบหกเมษายนเวลา ห้านาฬิกาห้าสิบหกนาทียี่สิบสี่วินาทีหรือตรงกับเวลาของไทยนะฮะตรงกับเวลา หกนาฬิกาสิบสี่นาทียี่สิบสี่วินาทีจันทรคติตรงกับวันจันทร์ขึ้นห้าค่ำเดือนห้าปีมะเสง
ครับ
ถ้าทำนายกันอย่าง อย่างภาษาภาษาเราเราท่านท่านจะเป็นยังไงนะคุณธีระ
ภาษาของเราท่านท่านคือ
ก็ก็ ใช่ไหมก็จะมีคำอธิบายนี่
อืม
ใช่ไหม
คำทำนายสงกรานต์ใช่ไหม
เออ ก็วันเสาร์เป็นวันมหาสงกรานต์นะฮะ
ใช่
จะเกิดอันตรายกลางเมืองจะเกิดเพลิงและโจรผู้ร้ายและจะเจ็บไข้นักแลนะฮะ
อืม
วันจันทร์เป็นวันเนาเกลือจะแพงนางพระยาจะร้อนใจมักจะเกิดความไข้ต่างๆวันจันทร์เป็นวันเถลิงศกพระราชเทวีและหมู่นางสนมราชบริพารจะประกอบไปด้วยสุขและสมบัติทั้งปวงนางสงกรานต์สายญาติหลับเนตรนะฮะพระมหากษัตริย์จะเจริญรุ่งเรืองดี
อืม
นี่จะเกิดจะเกิดอันตรายกลางเมือง นี่เป็นคำพยากรณ์อันเนื่องมาจากเรื่องของ ศาสตร์ของวันมหาสงกรานต์
ครับ
นี่ก็ก็ เอาเป็นว่าจำแค่ อย่างเดียวพอนะฮะนางสงกรานต์ปีนี้ชื่อมโหธรเทวีจบ
ว่า จบ
ที่อ่านมาทั้งหมด
ดุด้วย
ดูเออวันนี้ปีนี้ดุ
สวยแต่ดุ
สวยแต่ดุ
ก็นางมหาสงกรานต์ทุกปีก็สวยอ่ะคุณบรรจง
ครับ
อืม
สวยทุกปี
แต่ปีนี้ดุ
สวยและดุ
อืม
นะฮะ
นี่นะฮะส่วนในช่วงของวันสงกรานต์นะครับอย่างที่เราทราบนะฮะตำรวจเขาก็จะมีการ ตั้งจุดตรวจวัดแอลกอฮอล์นะฮะอันนี้ทางโฆษกตำรวจนะฮะพลตำรวจตรีปิยะอุทาโยก็จะเน้นจุดเสี่ยงจุดล่อแหลมที่มักจะเกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้งนะครับ จะมีการกำหนดพื้นที่เล่นน้ำสงกรานต์และพื้นที่ที่เล่นน้ำสงกรานต์ก็ห้ามจำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์แล้วก็ต้องเล่นน้ำอย่างสร้างสรรค์ด้วยประเภทโชว์ลามกโชว์อนาจารเนี่ย ทางโฆษกบอกว่าไม่ต้องเตือนแล้วจับเลย
ครับ
ไม่ต้องเตือนเพราะเตือนกันมาหลายปีแล้วนะครับส่วนพวกสร้างความเดือดร้อนรำคาญใจนะครับรวมถึงพวกดื่มแอลกอฮอล์พวกที่ขายสุราในพื้นที่เล่นน้ำนะฮะพวกนี้โดนจับแน่นอน
อืม
นะครับเพราะเขาห้ามเอาไว้อย่างเด็ดขาดโครงการฝากบ้านไว้กับตำรวจจะเริ่ม แปดถึงสิบเจ็ด เมษายนนี้นะครับนี่นะฮะ จากสถิติปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า มีผู้เข้าร่วมโครงการฝากบ้านไว้กับตำรวจในช่วงสงกรานต์เนี่ย เจ็ดพันหนึ่งร้อยหกสิบสี่ หลังนะฮะเจ็ดพันหนึ่งร้อยหกสิบสี่
ครับ
หลังทั่วประเทศกรุงเทพเนี่ยมากที่สุดนะฮะ
อืม
ครั้งนี้เขาฝากบ้าน แปดถึงสิบเจ็ด เมษายนนะครับ
อ๋อ
ยาวเลยนะ แปดถึงสิบเจ็ด เมษายน
อืม
ก็คือตั้งแต่วันจันทร์เลยอะ
ครับ
ใช่ฮะ
ใช่ไหมจันทร์ที่จะถึงนี่เลยนะฮะ
ใช่
แล้วก็เมื่อประมาณสักสองทุ่มสิบห้านะครับ มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าแต่งตั้งรัฐมนตรีสองตำแหน่งนะครับโดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าแต่งตั้งรัฐมนตรีคือนายยุคลลิ้มแหลมทองนะครับเป็นรองนายกรัฐมนตรีอีกหนึ่งตำแหน่งและอีกคนคือนายสมศักดิ์ภูรีศรีศักดิ์นะครับเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬานะครับ นับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป โดยผู้รับสนองพระบรมราชโองการนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีนะครับ
ใช่ครับ นี่นะฮะ แล้วก็วันนี้ในรายการของเรานอกจากติดแท็กนอกจากส่ง
ครับ
เอส เอ็ม เอส แล้วเนี่ยเรามีบัตรคอนเสิร์ตด้วยใช่ไหมฮะ
ครับ
จากทาง
กรุงเทพธุรกิจ
จุดประกาย
ครับ
ใช่ไหมฮะมีการจัดคอนเสิร์ต
แล้วก็มี ร่วมกับทางพันธมิตรนะฮะ
อืม
เขาจัดคอนเสิร์ต ซีรีส์ จุดประกายคอนเสิร์ตซีรีส์ห้าหนึ่งยืนยงโอภากุล ตอนวันวานไม่มีข่าววันนี้ไม่มีเรานะครับ จะจัดที่ ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยนะครับในวันอาทิตย์ที่ เจ็ด เมษายนนี้นะครับเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไปนะครับ วันนี้ทางรายการเรามีบัตรคอนเสิร์ตเนี่ยมาแจกคุณผู้ชมสามรางวัลนะฮะหนึ่งรางวัลเนี่ยได้สองที่นั่งนะครับ แจกสามรางวัลมูลค่ารางวัลละ หนึ่งพัน บาทนะครับ กติกาคือส่ง เอส เอ็ม เอส มาร่วมคุยข่าวนะครับพิมพ์ N เว้นวรรคตามด้วยข้อความแล้วก็วงเล็บด้านท้ายว่าคอนเสิร์ตแล้วส่งมาที่ สี่สองสี่ศูนย์หกหกหก นะครับ
อืมอืมนี่นะฮะคอนเสิร์ตนี้จะมีวันที่
เนี่ย
เจ็ด เมษายนนะฮะห้าโมงเย็นที่หอประชุมเล็กศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยนะครับถ้าหากว่าส่ง เอส เอ็ม เอส มาแล้วปรากฏว่าพลาดก็ลองไปซื้อหาได้ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์นะฮะบัตร แปดร้อย พันหนึ่ง แล้วก็ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับ
ครับ
อืม
นี่นะฮะ ครั้งนี้เป็นคอนเสิร์ตของพี่แอดนะครับพี่แอดคาราบาวยืนยงโอภากุลกับคอนเสิร์ตกับคอนเซปต์การแสดงสดที่แตกต่างจากทุกๆเวที
เออ
นี่นะฮะ
อืม ปกติก็คือทางจุดประกายคอนเสิร์ตเขามีมาหลายครั้งแล้วไงนี่ครั้งที่ห้าสิบเอ็ดเลยเห็นไหมฮะ
ใช่ฮะ
แต่ว่าครั้งนี้เนี่ยเป็นครั้งพิเศษเพราะว่าก็ถือว่าเป็นเป็นครูใหญ่คนหนึ่งในโรงเรียนเอ้ยไม่ใช่ในในวงการเพลงเพื่อชีวิต
อืม
อืม
มาพี่แอดมาทีก็ต้องเต็มที่
ครับ
นะฮะแต่ยังงงชื่อตอนอยู่เนี่ยนะ วันวานไม่มีเขาวันนี้ไม่มีเราเออ
อืม
ก็ต้องไปไปชมดูนะครับ วันนี้ก็แจกนะฮะแล้วท่านที่ไม่ได้ก็ถ้าอยากจะฟังนะฮะลองวีคเอนนี้อยู่ในกรุงเทพก็เชิญนะครับแดดร่มลมตกห้าโมงเย็นนะครับแต่จองบัตรไว้ก่อนที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์นะครับแปดร้อย พันหนึ่งและ หนึ่งพันสองร้อย บาทถูกถูกนะฮะ
อืมใช่
ครับ
เอาละเราพักกันสักครู่เดี๋ยวกลับมาช่วงต่อไปครับ
ร่วมสนุกตอบคำถามกับแอนลีน แอนลีนนมผงหนึ่งแก้ว ให้แคลเซียมกี่มิลลิกรัม A สี่ร้อย มิลลิกรัม B แปดร้อย มิลลิกรัม พิมพ์ N เว้นวรรคตามด้วยคำตอบ ส่ง เอส เอ็ม เอส มาที่ สี่สองสี่ศูนย์หกหกหก รับผลิตภัณฑ์และแก้วจากแอนลีนมูลค่า ห้าร้อย บาท รายชื่อผู้โชคดีรับผลิตภัณฑ์และแก้วจากแอนลีนมูลค่า ห้าร้อย บาท